อนนะคะทุกคน
หาที่จอดก่อน
แน่นอน
ตอนนี้ขับมาไกลแล้ว
เคยเรียกน้องแล้ว แต่มันบอกคือ
ฮะ
<laughs> มันบอกคือ
มันคือ ไม่ได้ใครเรียกเสียแบบเหมือน ไม่สนิทกันผมไม่คุยด้วย
นั่นก็คือฉันต้องไปเป็นคนขับรถแล้วหนึ่งงงมาก เอา
มา ไปหาแม่ครับ นี่พี่กิ๊ก บีบคืนดิ รถถังมีเมียกี่คนรู้ความจริงยังครับ ไม่มี
รู้ความจริงอะไร
ไปครับ อะไรมึง
ความจริงอะไร
มันก็เม้นปั่นไปมั่วนะ
อย่า
ผมอายุ16ครับ เฮ้ยดูออกอย่างนั้นเลยเหรอ ตายแล้ว เสียยืมตังค์20ก็บอกแล้วใครเรียกเสียไม่คุยด้วยหมดอ่ะ ใครเรียกเสียผมไม่คุยสักคนอ่ะ รถถังมันยูแพ้แมนยูแพ้ แล้วไงครับ ออกขวาเถอะ ขับเลน3อ่ะ ไปเลนนี้ได้นะ ไปเรื่อย เจ้าพ่อไอรอนแมนเมื่อไหร่จะมาพยาเฮ้ยนักรบ เราจะเดี๋ยวกลับใต้ก่อนเนี่ย เมื่อ3 ปีที่แล้วถังติดกางเกงมวยพี่อยู่ตัวหนึ่ง ใช่ จัดไปเดี๋ยวเมียของกางเกงมวยหน่อย เจอพี่ก่อนไหมค่อยไปต่อยเอ็กตี้พี่จอมหมดอีกแล้วหาเรื่องผมอีกแล้ว อยากชวนไปนั่งรถอะไรรถดิฟ โอ้โหผมกลัวความเร็วเลย รถถังกู้ตังหน่อยโอ้โหพี่หนุ่มเดินสาย โอ้นี่ มีเมีย อย่างยิ่งกว่ามีเมีย ยิ่งกว่าธนาคารอีก มีแต่เงินฝากเงินถอนไม่ได้ไอ้เนี่ยมีเมียทุกคน มียอดฝากนะแต่ไม่มียอดถอน นั่งรถดิฟด้วยกันไหมโอ้ย ผมไม่ตายก่อนนะพี่ เล่นบอลกันเดี๋ยวมันจะจัดบอลกุศลนะ
แล้วเหรอ
คุณมาวิน เหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือปลาร้ายังมีเมีย ไปอ่างไหมครับ สวัสดีรถถังกองหน้าบ้าน เดี๋ยววันไหนเตะเนาะวันนี้เธอวันนี้ว่าอะไรนะ พุธเหรอ
ไม่ใช่วันจันทร์
วันจันทร์เหรอระวังนะค่อยๆนะเธอ อยากไปเตะบอลนะเตะวันไหนดีอะ
วางไปทำบัตรประชาชนหนูก่อนอันดับแรก
เออเดี๋ยว แววเป้าอะไรแต่ก็กลับมาได้พรุ่งนี้มันลืมก็ได้เนาะ
ทำบัตรประชาชนก่อน
ดูหน้าดูพี่ด้าหน่อยพี่ด้าขับรถเด็กขับรถผมครับน้องๆ
มันต้องไปทำด้วยนะกับหนู
เมื่อไหร่จะเล่นเกมแจกเสื้อเธออย่ายืมเดี๋ยวซื้อเสื้อเมียมาแจกครับ วันไหนมาเตะบอลกันอีกเตะวันไหนนะพี่เดี๋ยวพี่บอยเตะวันไหนเนาะ ชีวิตนี้เมียลิขิตสงสารบ้าจริง จะตาฟ้าลิขิตไอ้เหี้ยเขียดเขียไอ้เหี้ยเดิน กลับมาแล้วครับ ดูพี่ด้าหน่อยนะ คุณซุปเละ คุณซุปเล็กเนี่ยคุณติดหนี้ผมนะผมเลี้ยงคุณนะตอนนั่งเครื่องบินมา คุณซุปเล็ก ไม่ได้นะเดี๋ยวเราเตะบอลกุศลกันบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด มาเตะด้วยกันครับเซ็นทรัลบางนาบางออกตัวให้แมนยูหน่อย ปล่อยมันเถอะ น้องถังไปออกรถเต็นท์คุณพงษ์ว่ายังครับพี่ถังหายงอนแล้วเหรอ งอนอะไรวะ คืออะไร
ฮะ
ก่อนระวังดูข้างหน้าอย่าดูข้างๆดูข้างหน้าให้มันโล่งก่อน ติดตามได้ไหมไม่ได้ ติดตามไม่ได้ครับผมยิง ซุปเปอร์เล็กคุณผมเลี้ยงข้าวคุณสองมื้อนะวันนั้นอ่ะคุณต้องเลี้ยงผมคืน เรียกพักก่อน ระวังนะรถมอเตอร์ไซค์เลี้ยว อัสสลามุอะลัยกุม ก้าจิตนนท์ได้ยังได้รับ ค่าตัวจากรัฐได้ครับ ได้เปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมครับ เพิ่มน้ำหนักทำไม่ยากครับนิดเดียวชิดขวาเลย ไม่เห็นมีคนจากจิตเมืองนนท์มาดูแลพอดีว่าวีซ่าทำไม่ผ่านครับ วีซ่าทำไม่ทัน ไปหาแม่ที่ นนท์ครับผมบ้านอยู่นนท์ครับ วันที่15ผมกลับใต้นะครับทุกคน ได้เสมอครับเจอกันสนามได้ไหมได้เลยพี่ชาย สนามไหนเนาะ สวัสดีครับน้าชูสวัสดีครับลูกพี่ล้างแค้นแทนน้องด้วยครับครับผม ระวังนะค่อยๆล้มติด ขับรถยังไงให้คนนั่งเมารถวะเฮ้ย ตายอ่ะแล้ว
มาขับเอง งั้นน่ะ ไม่ขับแล้ว
ขับให้มันดีๆหน่อย ให้ท่านประธานก็นั่งได้สะดวกสบายหน่อยดิ
โอ้มันน่ามากท่านประธานเลยเหรอ ครับท่าน
โธ่ขับรถแค่นี้ใช้ไม่ได้ ขอบคุณครับพระชู
ทำไมกล้องมันบุ๊ขนาดนั้นน่ะ
แม่มันแสงแดดนี่เห็นไหมแสงแดด
ไม่กดโฟกัสอะมันจะได้ เห็นนะ มันไม่นี่เกินไป
สนามกอล์ฟไม่ได้สิ แต่ไปตีให้หยอดหลุมเลย อยากให้ปราบซิงกิโอ้ผมก็ตายพอดีครับ ระวังนะรถเขาเบรกนั่นน่ะ โอเคครับเดี๋ยวผมนั่งรถก่อนพอดีว่าคนขับรถมันขับดูดิระวังนี่จะจอขนาดนั้นเกิน
หล่อบางฉันรู้
สวัสดีทุกคน มุสลาม เฮ้ยใครเนี่ยณัฐากรเนี่ย ณัฐากรใครเนาะ ใช่เซลฟอร์ดเปล่า
อ๋อต้องซ้าย
มัดแตงมายังเดี๋ยวไปดูมัดแตง ไปก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยตก ค่อยๆออกซ้ายไป
ยัดแวะนะ
เนี่ยตูดตำรวจนี่แหละ ขามาดีๆหน่อยดิ ใช้ไม่ได้
อะไรบ้าง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเขียนใบลาออกนะ
ลาออกอะไร
จากการขับรถ กูขับเอง ไปก่อนทุกคนตีกับเมียก่อน แม่งขับรถโดยจะชนท้ายตำรวจเฉย
โอ้โหเวอร์อันหล่อบางทีก็
จะชนตูดตำรวจทุกคน ไปก่อนบ๊ายบาย รำคาญมีเมียทุกคนอย่ามีเลยทีหลังรักชีวิตอย่าคิดมีเมียต่อไป